ไปดูที่อัปเดตนะเรื่องของ EverGrande นะล่าสุดเนี่ยอันนี้คือบทวิเคราะห์ทาง Financial Times นะฮะ ก็วิเคราะห์ว่าอย่างนี้ฮะว่าปัญหาหนึ่งเลยที่ EverGrande ยังคงเจรจาตาอวยนะเรื่องของการ restructure plan หรือเพดานไอ้ไอ้นี่เนี่ยเจรจาไม่ได้นะฮะแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่าออกบอลออกไอ้ new note ไม่ได้เนี่ยฮะออกไอ้ new note ไม่ได้ ก็คือมีการท่านที่ออก new note ได้คุยกันจบเสร็จว่าราคามันจะเป็นเท่าไหร่จะได้ swap กัน แล้วก็ออก new note เป็นพันไอ้ไอ้ หุ้นตัวใหม่หรือเป็นโน้ตใหม่ไปแทนอะไรเงี้ยก็คือแลกเปลี่ยนกัน มันก็จะเป็นการ structure นะคือการปรับโครงสร้างหนี้ไปในตัวนะครับ แต่ว่าเหตุผลหนึ่งเลยนะที่มันยังทำไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดเนื่องมาจากมีการ investigate นะเรื่องของการเข้ามาสืบสวนสอบสวนของกลตจีนนะนะ security จีนเนี่ยแหละเข้ามาสืบสวนสอบสวนนะฮะแล้วพอสืบสวนสอบสวนเนี่ย ก็คล้ายๆกับไปห้ามไว้นะว่าไม่ให้ออกโน้ตพอไม่ออกโน้ตมันก็ restructure ไม่ได้นะฮะเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ แล้วนะประเด็นก็คือว่ามันจะต้องลิงก์กับที่ฮ่องกงนะศาลขึ้นศาลฮ่องกงเนี่ยวันที่ สามสิบนะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วเหลืออีก สี่ วันเนี่ยจะเอายังไงนะเพราะว่าถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะต้อง liquidate นะ โดน liquidate นะเทขายเข้าตลาดแล้วมันก็จะเป็นการ dump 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 ไอ้ asset ต่างๆเนี่ยตามมูลค่าที่มีเนี่ยเข้าสู่ตลาดไปเลยนะฮะแล้วว่าเออได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งไอ้แบบเนี้ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ปัญหา EverGrande เนี่ยมันเกิดมาสักพักแล้วนะประมาณ สอง ปีแล้วนะ default มาสักพักแล้วเรารู้ข่าว EverGrande มา แต่ว่ามันก็มีเพิ่งประกาศ chapter เอ่อ chapter สิบห้า ไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะแล้วก็มันเนี้ยมันเดินไอ้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะสิ่งที่เขาตั้งคำถามคือมันออก new note ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเอ่อเพราะว่าหลายอย่างแล้วกันนะ เพราะว่ากำลังโดน being investigate นะกำลังโดนสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ หลายฝ่ายนะในนี้ไม่ได้เขียนกันตรงๆนะครับ แต่เท่าที่ผมอ่านโทนเนี่ยอ้อมๆ ก็คือคล้ายๆ กับว่ามันเหมือน มันมีพลังบางอย่างนะฮะมันมีมันมีผู้มีอำนาจบางอย่างแล้วกันนะอันนี้เห็นไหมเขาบอกว่าสืบสวนสอบสวนโดย China Security นะก็คือกลตนั่นแหละนะเข้ามาแล้วก็มีการสั่งโฮเรื่องพวกนี้ไว้เนี่ย suspect นะครับ branch information disclose rule นะแล้วก็ทำให้ company disclose investigation in in August นะพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่สามารถออก new note ได้ ไม่ออก new note ได้จะ restructure ได้อย่างไร มันเหมือนมันเป็นการจงใจของทางการหรือเปล่านะอันนี้คือทาง ทาง Financial Times ก็วิเคราะห์ออกมาแนวประมาณนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับไม่โปร่งใสเล็กๆอ่ะนะอันนี้คือเท่าที่ผมจับโทนได้นะไม่ได้เขียนตรงๆ แต่ว่า อ่ะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะ how can process run for two years มันเป็นไปได้ยังไงว่า process เนี่ยมันยาวนานมา สอง ปีแล้วนะตั้งแต่ EverGrande เรารู้ข่าวนะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้นะ a whole army offshore นะฮะ advisor and that suddenly นะ retail เอ่อแล้วอยู่ดีๆบทมันจะขึ้นลิฟต์มันก็เหมือนขึ้นลิฟต์ไปวูบเดียวเลยนะมันจะเคลื่อนตัวมันก็เคลื่อนตัวเร็วๆเลยไอ้แบบเนี้ยมันแปลกๆนะฮะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีการจับกลุ่มตัวเนี่ยเอ่อ X นะผู้บริหารอดีตผู้บริหารแล้วกันนะ Executive เนี่ยไปถึงสองคนนะของเหิงต้านะฮะเหิงต้านี่ก็คือ EverGrande นั่นเองนะถ้าเป็นชื่อภาษาจีนคือเหิงต้านะฮะเหิงต้าเนี่ยดังมากนะครับเพราะว่าเหิงต้าเนี่ยไปทำกวางโจว เอฟ ซี นะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยกวางโจว เอฟ ซี โคตรเก่งเลยนะดังมากแล้วก็ทุ่มทุนสร้างนะซื้อนักเตะต่างชาติดังๆเก่งๆมาอยู่ในลีกนะทำให้เหิงต้าเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งนะแล้วก็มีแฟนคลับเยอะนะก็เป็นกวางโจว เอฟ ซี นั่นเองนะปัจจุบันก็เหิงต้าก็หลุดไปดิวิชั่นไหนก็ไม่รู้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ทาง Financial Times พูดนะอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะ lack of transparency ก็คือเรื่องของเอ่อขาดความโปร่งใสแล้วกันนะฮะอะไรประมาณนี้นะว่าคล้ายๆกับจีนอยากจะทำอะไรก็ทำนะแล้วก็ไม่เปิดเผยออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ฝั่งตะวันตกก็ชี้นิ้วไปนะฮะบอกว่าถ้าไปห้ามเขาออกโน้ตแบบนี้มันก็จะลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็นักลงทุนไม่รู้อะไรเลยนะแล้วมันก็เพิ่มความเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดเรื่องของการ liquidate ในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้ด้วยอืมนะก็ต้องบอกงี้ก่อนว่า อสังหาในจีนเนี่ยมันมีการทำหลายรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราทำอสังหาเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการสมมติผมทำโครงการผมผมมีตังค์นะผมก็ไปซื้อที่ดินมาถูกป่ะผมไปซื้อที่ดินมาถ้าผมมีตังค์ผมลงทุนก่อนนะผมไปซื้อที่ดินมาอยากทำโครงการอะไรผมทำตึกแถวผมทำหมู่บ้านอ่ะผมก็ทำไปก่อนจะทำเนี่ยผมไม่มีตังค์ผมทำไงฮะผมก็ presale ใช่ไหมผมก็เปิดสำนักงานขายอันนี้ก็ step ปกตินะฮะคนเห็นโครงการเห็นรูปร่างอ่ะก็มาจับจองมาซื้อกันอ่ะวางมัดจำนะฮะเอ่อบ้านเราเนี่ยเวลาวางมัดจำเนี่ยก็วางเงินน้อยๆนะฮะน้อยๆเงินดงเงินดาวเนี่ยห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยก็วางประมาณเนี้ยนะฮะใส่ไปแต่ว่าที่นู่นน่ะไม่ใช่นะฮะการที่คุณจะซื้อบ้านเนี่ยเวลาคุณจะวางมัดจำแล้วคุณจะให้เขาสร้างบ้านให้คุณหรือว่าบ้านนี้เป็นของคุณเนี่ยโดนจองแล้วไม่ไม่โดนย้ายสิทธิ์ไปเนี่ยคุณต้องวางเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ deposit นะฮะอันนี้คือความแตกต่างของที่จีนกับที่ไทยนะแต่ที่ที่ที่ไทยเนี่ยมันก็ เราก็ต้องไปวางกันก่อนนะเราได้เงินมาไม่เยอะหรอกนะเราก็ต้องอาจจะต้องหา funding อะไรก็ว่าไปนะในขณะที่พอเริ่มขายแล้วเนี่ยเราก็เราเริ่มทำเนี่ยเราก็ต้องทำโครงการให้มันจบพอจบเสร็จเราก็รีบๆปิดนะปิดเขาจะได้มาโอนโอนแล้วจะได้ตังค์นะฮะเราก็เราก็ปิดโครงการไปได้กำลงกำไรอะไรก็ว่าไปขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการต้นทุนของแต่ละคนแต่ละบริษัทนะฮะนี่คือแบบพอแบบ traditional ที่เราทำกันนะพอได้กำไรเสร็จเราก็เอาเงิน ที่ใกล้กำไรเนี่ยเอาไปซื้อที่ดินก้อนที่สองนะฮะแล้วก็ทำต่อโครงการที่สองพอจบปิดโครงการก็ไปทำโครงการที่สามไอ้ทำแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับที่จีนเองเนี่ย เอ่อก็มีบริษัทที่ทำแบบนี้นะเวลารับเงิน deposit นะรับเงินตัว ตัวอะไรนะตัวค่ามัดจำเนี่ยจากลูกค้าเนี่ยถ้าเราทำแบบปกติคือเราก็เอาเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาเนี่ยสร้างไปก่อนนะสร้างไปก่อนแล้วก็อาจจะเติมเงินมีสภาพคล่องในบริษัทก็สร้างไปจนครบร้อยเขามาโอนเขาก็ต้องโอนอีกเจ็ดสิบมานะหรือว่าจะไปกู้แบงก์มาอะไรก็ว่าไปนะแบงก์ก็ต้องมาจ่ายเรามันก็จะจบเป็นหนึ่งโปรเจกต์นะพอได้กำไรเสร็จปั๊บก็ไปต่อโครงการที่สองต่อโครงการที่สามนะครับแต่ว่า ถ้าที่ EverGrande เล่นเนี่ยกับท่าที่ปิ๊กไกวหยุนเองก็เล่นด้วยเนี่ยที่มีโครงการจำนวนมากเกิดขึ้นในจีนระดับแบบเป็นพันโครงการรอบจีนเนี่ยเอ่อมันคือท่าที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวเล็กน้อยนะฮะก็คือเงินพอได้มาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทนที่จะเอามาสร้างอะไรให้ลูกค้านะไม่ได้ทำอะไรให้กับลูกค้าเลยนะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปซื้อที่ดินต่ออีกเมืองหนึ่งอ่าแล้วก็ไปเปิดสำนักงานขายต่ออีกไปเก็บอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนะฮะแล้วก็เอาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปซื้อที่ดินอีกที่หนึ่ง แล้วก็ เก็บอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออ่าแต่ทีนี้จะสร้างทำยังไงไอโครงการแรกๆก็กู้มาสร้างนะครับก็ใช้เงินธนาคารเนี่ยใช้เครดิตที่มีใช้อะไรต่างๆที่มีเนี่ยก็มากู้มาสร้างก็สร้างจนจบนะก็ก็จะมีก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะเงินที่ได้มาเอาไปซื้อที่ดินต่อแล้วก็ไอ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 ตามหลังเนี่ยก็จะใช้เงินแบงก์เนี่ยแหละกู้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 มาสร้างนะครับทีนี้กู้มาสร้างเนี่ยมันก็ มันก็ปิดหนี้ไปได้อยู่นะเวลาขายจบมันก็มันก็ได้กำไรอยู่นะแต่ธนาคารเห็นผลกำไรก็คิดว่าเออโอเคนะปล่อยกู้ได้นะแล้วก็ดินที่ดินมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆนะครับงั้นมันก็ไม่เสี่ยงอะไรมากมายนะแต่ปรากฏว่าพอมันมากพอพอไอการที่เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อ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 แบบเนี้ยมันเร็วเกินไปนะฮะประกอบกับเหิงต้าเองเนี่ยก็แตกตัวเองออกจากอสังหาไปเยอะนะฮะไม่ได้เน้นเรื่องอสังหาไม่ต่างกับตัวไอ้คันทรีการ์เด้นนะปี้กุ้ยหยวนเนี่ยเขาเน้นอสังหาเยอะงั้นจำนวนโครงการของปี้กุ้ยหยวนจะไปเยอะกว่าในขณะที่เหิงต้าเนี่ย กระจายออกมาทางทำธุรกิจอื่นนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยเอามาลงพวก สโมสรฟุตบอลนะเริ่มไปซื้อตัวนักเตะนะฮะแล้วคนก็เริ่มเข้าใจเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้บริษัทมันดูใหญ่อะไรเงี้ยก็ว่าไปปรากฏว่าหนี้มันยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็เอาเงินมาทำแบบนี้เออมันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าจะทำแบบนี้นะฮะ ตราบใดที่ธนาคารยังให้กู้นะครับแต่ว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยธนาคารไม่ให้ไงนะในปี สองพันยี่สิบเนี่ยรัฐบาลตัดสินใจ crack down นะบอกว่าเฮ้ย มันเยอะไปว่ะเดี๋ยวฟองสบู่มันจะแตกถ้ามันหวาดเสียวแล้วก็พิสดารเกินไปนะครับก็กำหนดไอ้สาม red line ที่เราคุยกันไว้นะเราเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วนะครับว่าคุณกู้ได้แต่ว่ามันต้องไม่เกิน limit เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะสัดส่วน หนี้ ต่อเงินสดในบริษัทนะสัดส่วนหนี้ต่อ asset ในบริษัทสัดส่วนหนี้ต่อผู้ถือหุ้นก็โดนด้วยนะสาม red line ปรากฏว่าเหิงต้า เบรกทั้งสาม red line หมดนะฮะพอมัน break สาม red line มันก็ไม่มีตังค์ไง ธนาคารก็ไม่อนุญาตให้กู้ละมันก็กู้ไม่ได้ด้วยแหละรัฐบาลบังคับไม่ให้กู้นะมันก็คือการ force ให้หยุดโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วเนี่ย ทำไงดีอะปกติเคยเคยเอาตังค์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อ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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้สร้างตามหลังเนี่ยเอาเงินธนาคารสร้างพอธนาคารไม่ให้มันช็อตไงมันก็เกิดอีหลักอีเหลื่อนะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะสิ่งที่มันทำได้ก็คือการขายทรัพย์สินต่างๆที่มันยังเหลืออยู่นะที่เหิงต้าไปซื้อเอาไว้เนี่ยเอามาเอามาโปะนะแต่มันก็ไม่พอเพราะว่ามันเยอะนะวันนี้เป็นหนี้ที่จำนวนเยอะที่สุดแล้วนะบอกเราเราวันนั้นเราเคยพูดนะว่าหนี้ของเหิงต้าเนี่ย ฟาดเข้าไปเนี่ยเนี่ยสามร้อย billion นะมากกว่าหนี้ของประเทศรัสเซียอีกนะ <laughs> คือมันหนักมากนะเป็นเป็น developer ที่มีหนี้มากที่สุดนะฮะสาม สามร้อย billion เนี่ยมันเยอะมากนะ liability มากที่สุดในประวัติการแล้วนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ค่อนข้างหนักนะครับ เอ่อก็เลยมีการพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่จะนำมาเข้าข่าวเนี่ยก็เพราะว่ามันก็เลยมีการคิดไปต่างๆนานาว่าไอ้เนี่ยมันคือเป้าประสงค์ของทางจีนหรือเปล่าที่จะเล่นนะไอ้บริษัทที่เล่นท่าแผลงๆแบบนี้นะฮะมันก็จะมีอยู่สองบริษัทตอนนี้ที่เห็นอยู่นะก็จะมีเหิงต้าเนี่ยแหละ EverGrande กับเอ่อปี้กุ้ยหยวนเนี่ยหรือ Country Garden อืม ทีนี้ถ้าจะเล่นแล้วจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในข่าวนะแต่ว่าพูดให้ฟังว่าถ้าจะเล่นแล้วจริงๆเนี่ยการใช้กลตกลต เข้าไป investigate แล้วก็ hold เรื่องของการออกไอ้โน้ตนี้ไว้เนี่ยมันคือการ เป็นนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าก็จะไม่ให้ไปต่อจะไม่ให้ restructure นะครับแล้วมันมีความสุ่มเสี่ยงไงที่ จะ liquidate ในวันที่สามสิบนี้หรือเปล่านะ liquidate อะไรทุกอย่างคือประมาณว่า เอ่อถ้าทางการจีน เอ่อประเมินไว้แล้วว่าเท่านี้แหละนะเสียหายเท่านี้รับได้นะครับก็ ก็ปล่อยเจ๊งไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยก็จะมี potential สำหรับการ liquidate เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นรายงาน Bloomberg ด้วยนะ ก็ใกล้ๆเคียงกันนะรายงานไปในทิศทางเดียวกัน อืมอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการควบคุมตัวนะครับ retain ของสองผู้บริหารนะฮะไปก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยสองคนเนี้ยชื่อเซี่ยไหจุนนะฮะคนหนึ่งนะเป็น ex chief executive officer นะครับของ EverGrande แล้วก็มีพานตงหลงนะพานตงหลงเนี่ยก็เป็น Chief Executive นะทางด้านการเงินนะ Financial Officer ก็โดน detain นะก็คือโดนการโดนควบคุมตัวนะจาก รัฐบาลจีนนะอันนี้ก็คือหลายคนก็ตั้งคำถามนะฮะงี้คำถามหลักๆก็คือวันที่สามสิบนี้เห็นไหมเนี่ยก็วิเคราะห์ใกล้ๆกันนะว่า มันจะ face liquidation หรือเปล่า หรือมันจะเป็น clock ticking นะ ก็คือมันเวลามันก็ count down น้อยลงเรื่อยๆแล้วนะ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ มันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บนความตั้งใจหรือเปล่านะของรัฐบาลจีน อืม น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มีหนี้สูงกว่า สองจุดสามเก้า trillion หยวน อืม เยอะมากนะ โอเค งั้นประมาณนี้นะครับ ก็จับตาดูอสังหาจีนให้ดีแล้วกันนะครับ ผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รอดูเรื่องนี้แหละนะว่าภาพมันจะสดใสหรือเปล่า มันต้องเคลียร์เรื่องอสังหาให้จบก่อนนะจะแตกแตกแค่ไหน แล้วมีผลเป็นวงกว้างแค่ไหนเนี่ยอ่ะก็ต้องมีการประเมินกัน